อันยองสวัสดีครับทุกคน วันนี้โอปป้าจะพามาดูตลาดสดในเกาหลี ไม่ได้อัปโหลดคลิปมาหลายวันแล้วโอปป้ายุ่งๆทำธุระส่วนตัวอยู่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ประเทศไทยเด้อตลาดในเกาหลีก็จะขายผักผลไม้เหมือนบ้านเรานั่นแน่แต่ราคาไม่ต้องพูดถึงแพงอีหลีจ้าเห็นผักสดๆแบบนี้อยากกินกับส้มตำจังเลยไปถึงประเทศไทยก่อนเหอะจะจกส้มตำแบบแซ่บๆมาดูนี่ทุกคนขนมนี้ขึ้นชื่อที่เกาหลีมากเลยนะเขาเรียกว่าฮอทดอกรสชาติคล้ายๆโมจิสดใส่ถั่ว โอ้โห Amazing อีกแล้วกุ้งจ้อมปลาเป็นตัวตัวก็มีขายที่เกาหลีเด้อโอปป้าเป็นคนเกาหลีจริงๆยังบ่รู้เลยว่าคนเกาหลีกินปลาร้าด้วยแต่สูตรนี้เป็นของคนเกาหลีทำเองนะใครมาเที่ยวเกาหลีลองซื้อชิมเบิ่งเด้อแต่โอปป้าบ่กล้าลองดอกเพราะติดใจน้ำปลาร้าไทยแลนด์ไปเร็วมาตลาดสดทั้งทีอยากให้ทุกคนได้กินกิมจิสูตร original ดูสิน่ากินบ่หิวข้าวบ่โอปป้าจะทำสูตรนี้เลยขายให้ทุกคนได้กินฝากอุดหนุนโอปป้าด้วยนะครับสูตรเกาหลีแท้ๆแต่รสชาติแซ่บปากคนไทยแน่นอนโอปป้า confirm อาหารทะเลสดๆก็มีเยอะแยะมากมายแต่ไม่ได้ซื้อกลับไปกินด้วยหรอกเพราะพรุ่งนี้จะกลับไทยแล้วเลยแวะมาซื้อขนมให้หลานชายด้วยเขาบอกว่าเอาขนมเกาหลีมาเยอะๆเด้อดูสิเยอะขนาดไหนโอปป้าหิวแบบบ่หวั่นบ่ไหวไปเลยสิจ้าวันนี้อากาศก็หนาวเหนื่อยก็เหนื่อยกลับบ้านดีกว่าเมนูวันนี้คุณแฟนบอกว่าขอนำเสนอน้ำพริกอ่องแบบเนื้อเนื้อเจ้าไปตลาดมาเห็นผักสดสวยสวยอดใจไม่ได้เลยซื้อมานึ่งกินกับน้ำพริกอ่องแซ่บๆลำน้ำลอยจังหูดีกว่าโอปป้าเห็นแล้วต้องกินข้าวเยอะอีกแน่นอนขั้นตอนแรกเราก็นำผักทั้งหมดมาล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นมะเขือเทศให้เป็นชิ้นๆจัดเรียงให้สวยงามเมนูน้ำพริกต้องกินกับผักนึ่งเยอะๆแบบนี้แหละมันจะเป็นตาแซ่บหลายส่วนตัวโอปป้าชอบกินผักนึ่งมากกว่าผักต้มรสชาติผักนึ่งจะหวานหวานทุกคนชอบกินเหมือนโอปป้าไหมครับมาถึงวิธีทำน้ำพริกอ่องกันแล้วใส่พริกกระเทียมลงไปผัดกับน้ำมันให้มันหอมๆแล้วก็ใส่หมูสับผัดด้วยกันให้มันสุกไปเลยใส่มะเขือเทศเยอะๆปิดฝาหม้อทิ้งไว้ป้อนมาอีกทีมะเขือเทศสุกแล้วใส่ไข่ไปสักสองลูกเพิ่มความนัวน่ากินไหมครับทุกคนบางคนก็ไม่ใส่ไข่เด้อแต่เป็นโอปป้าชอบกินแบบนี้รสชาติจะเป็นยังไง Let's go ชน eating
โอปป้าพากิน เมนูวันนี้น้ำพริกอ่อง โอ้โห วันนี้ผักนึ่งอร่อยอร่อยเยอะมากเลย โอปป้าหิวข้าวมาก คำเล็กกินอะไรดีนะ ตัดน้ำพริกอ่อง ราดที่ข้าวสวยแบบนี้ คำใหญ่คำโตโตเข้าปากโอปป้าไปเลย 와, 진짜 맛있다. อร่อยจริงมาก โอปป้าชอบชอบกินน้ำพริกอ่อง อันนี้ผักกะหล่ำ หวานมาก แครอท ละลายในปากโอปป้าเลย ผักจะกินด้วยจ้า สดชื่นมาก แล้วก็บรอกโคลี โอ้ อันนี้สีม่วง มะเขือใช่ไหมครับ โอปป้าชอบกินผักนึ่งมากกว่าผักต้มเพราะว่าหวานหวาน เอาแตงกวาเลย น้ำพริกอ่องต้องคุยกับ แตงกวาแบบนี้ ลำขนาดเจ้า น้ำพริกอ่องใครเคยกินบ้างครับเป็นเมนูภาคเหนือไทยใช่ไหมครับ ลำเต็ดเจ้า ผักจิตก็เป็นตาเสปักคักเลย ผักชีเกาหลีก็หอมหอม อันนี้ผักขึ้นฉ่ายนึ่งนะครับทุกคน เมนูน้ำพริกแบบนี้เลยกินกับผักเยอะๆมันเข้ากันเข้ากัน พอเร็วพอเร็วน้ำพริกอ่องลำขนาดเจ้าอร่อยบ่